สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูความแตกต่างของดอกโลบีเวียกับอิชินอฟนะคะ ว่าเขามีจุดต่างกันตรงไหนบ้างนะคะ เพื่อนๆ จริงๆแล้วหัวของ ลักษณะต้นแล้วก็ดอกของโลบีเวียกับอิชินอฟเนี่ยเขาก็คล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าเขาก็มีจุดต่างที่เราสามารถที่จะสังเกตเห็นได้ชัดเจนนะคะ ก็คือไซส์ดอกของอิชินอฟเขาจะมีไซส์ที่ใหญ่กว่าโลบีเวียมากนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะก็เป็นตัวนี้จะเป็นตัวอิชินอฟนะคะ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นโลบีเวียนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะยกให้เขาสูงเท่าๆกันเนาะ เราจะได้เทียบขนาดของเขาได้ชัดเจนนะคะ ต้นที่เป็นดอกโลบีเวียเนี่ยเขาจะมีขนาดดอกที่เล็กกว่านะคะ ส่วนอิชินอฟเขาก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะคะ แล้วก็จุดที่สังเกตได้ชัดเจนอีกจุดหนึ่งนะคะ ในกรณีที่เพื่อนๆเลี้ยงแล้วแบบเขามีไซส์ดอกที่ เหมือนกันเลยนะคะ เพื่อนๆก็สังเกตที่เกสรของเขานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูใกล้ๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของเกสรของเขานะคะสำหรับอิชินอฟนะคะ เกสรของเขาเนี่ย เกสรตัวผู้นะคะเขาก็จะมากองรวมกันอยู่อีกข้างหนึ่งนะคะ ตรงนี้ แล้วก็เกสรตัวเมียเขาก็จะอยู่ข้างบนเหมือนกับนอนอยู่บนเกสรตัวผู้นะคะ แล้วก็จะมีเกสรตัวผู้อยู่รอบๆนะคะ แบบนี้นะคะ ส่วนโลบิเวียนะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมี เกสรนะคะที่อยู่ล้อมรอบกับเกสรตัวเมียนะคะ เกสรตัวเมียจะอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ล้อมรอบด้วยเกสรตัวผู้นะคะ ตัวนี้ตรงนี้ก็คือจุดต่างอีกจุดหนึ่งนะคะ แล้วก็จุดที่เราสังเกตได้ง่ายที่สุดนะคะ ก็คือก้านดอกของทั้งสองชนิดนี้จะแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ จัดมุมนิดนึงนะคะ ก้านดอกของอิชินอฟนะคะเขาจะมีไซส์เขาจะมีความยาวนะคะ ยาวกว่าก้านดอกของโลบิเวียมากนะคะ ให้อยู่ชิดๆกันหน่อยเนาะ นี่นะคะจะเป็นก้านดอกของโลบิเวียเขาจะมี ขนาดที่สั้นๆนะคะ ไม่ยาวเหมือนกับอิชินอฟนะคะ อิชินอฟเนี่ยเขาจะมีก้านดอกที่ยาวนะคะ แล้วก็เวลาที่เขาเป็นตุ่มยังเป็นตุ่มดอกอยู่แล้วเขากำลังจะบานเนี่ยเขาก็จะยาวมากนะคะแล้วก็ดอกตุ่มๆของเขาก็จะใหญ่กว่าโลบิเวียอยู่แล้วนะคะ ด้วยขนาดไซส์ที่เขาใหญ่มากนะคะเขาก็เลยมีความแตกต่างนะคะ สังเกตง่ายๆนะคะ ส่วนลักษณะหนามนะ บางทีเราอาจจะแยกไม่ได้ไม่ชัดเจนนะคะ แต่ว่าคร่าวๆนะคะก็คือ อิชินอฟเนี่ย ร่องหนามของเขาก็จะกว้างกว่าลึกกว่านะคะ แล้วก็พูของเขาสันของเขาเนี่ยจะ เขาเรียกว่าจะ จะใหญ่กว่าสูงกว่านะคะ ส่วนโลบิเวียเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยภูของเขาก็จะเขาเรียกว่า ไม่ค่อยสูงนะคะร่องเขาก็จะไม่ลึกเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ก็เป็น จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งของโลบิเวียกับอิชินอฟนะคะ แต่พูดถึงว่าเราสามารถระบุได้เลยไหมตอนที่เขายังต้นเล็กๆอยู่ ในขณะที่เขายังไม่ออกดอกก็คือ เราไม่สามารถที่จะระบุได้ชัดเจนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็มีการผสมข้ามสายพันธุ์ไปมานะคะ ก็อาจจะทำให้ลักษณะหนามเนี่ยบางทีเราไม่สามารถที่จะระบุได้อย่างชัดเจนนะคะ จนกว่าเขาจะออกดอกเราถึงจะสามารถที่จะระบุได้ว่าต้นนั้นเป็นอิชินอฟโลบิเวียนะคะ ก็อย่างว่าก็คือสังเกตง่ายๆให้สังเกตที่ก้านดอกของเขานะคะ ก้านดอกของเขาไซส์ดอกนี่บางที ถ้าเกิดว่าบางทีนะเราผสมข้ามไปข้ามมาหรือว่าความสมบูรณ์ของต้นเขาเนี่ยอย่างสมมติว่าบางทีโลบิเวียเราเลี้ยงอย่างดีสมบูรณ์มาก แล้วก็ต้นอิชินอฟของเราเนี่ยเขาไม่ค่อยสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยไซส์ดอกไม่สามารถที่จะระบุได้ชัดเจนนะคะ แต่ว่า ในเรื่องของก้านดอกเนี่ยสามารถที่จะระบุได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อย่างที่มุมเกษตรบอกเมื่อกี้นะคะ ก็คือลักษณะเกสรของเขานะคะ สามารถที่จะ ระบุได้ชัดเจนอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าอิชินอฟเนี่ย เกสรของเขาเนี่ยจะเป็นอย่างที่มุมเกษตรบอกนะคะ เดี๋ยว นี่นะคะ เกสรของเขาก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ก็คือ เกสรตัวเมียนะคะ จะนอนบนกองของเกสรตัวผู้นะคะ เกสรตัวผู้เขาก็จะกองรวมกันอยู่ข้างใดข้างหนึ่งของดอกนะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่เป็นข้างใต้นะคะ ข้างใต้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ข้างใต้กับข้างบนนั่นแหละเนาะ ข้างล่าง ข้างล่างแล้วก็จะมีเกสรตัวเมียนอนข้างบนเกสรตัวผู้ แล้วก็จะมีเกสรตัวผู้ล้อมรอบอยู่ตรงนี้นะนี่ก็เป็นจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งเนาะ แล้วก็ส่วนของโลบิเวียนะคะ ก็คือเขาก็จะ มี เกสรตัวเมียนะคะ อยู่ตรงกลาง ส่วนเกสรตัวผู้ล้อมรอบนะคะ เอาเป็นว่าเราสังเกตง่ายๆแค่นี้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็ลองดูไซส์ดอกของเขานะคะ ไซส์ดอกของเขามีความแตกต่างกันอย่างมากนะคะ เป็นไม้กราฟทั้งสองต้นนะคะ เพื่อนๆ เป็นไม้กราฟทั้งสองต้น แต่ว่า อิชินอฟเนี่ยเขาจะมีหัวไซส์ใหญ่มากนะ แล้วก็ดอกของเขาจะใหญ่มากนะคะ ส่วนต้นนี้เป็นโลบิเวียนะคะ เราสามารถที่จะผสมข้ามสายพันธุ์ได้นะสำหรับสองต้นนี้นะคะ เพราะว่าเป็นเขาเรียกว่า ไม่แน่ใจมุมเกษตรไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ แต่สองต้นนี้สามารถที่จะ ผสมพันธุ์ผสมข้ามสายพันธุ์ได้นะคะ แล้วก็เอาดึงความพิเศษของแต่ละตัวเนี่ยมารวมกันนะคะ อย่างเช่นต้นนี้นะคะ สีของเขาจะเข้มกว่านะคะ โลบิเวียต้นนี้เข้มกว่า แล้วก็ดึงเอาความพิเศษของความเข้มของเขาเนี่ยมาผสมกับต้นนี้ ส่วนอิชินอฟเนี่ยก็คือเขามีขนาดดอกที่ใหญ่กว่านะคะ เราเอาไปผสมกับโลบิเวียเพื่อที่จะหวังให้โลบิเวียของเราเนี่ยมีไซส์ดอกที่ใหญ่ขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นหลักการผสมง่ายๆเนาะสำหรับ พวก ไม้ดอกนะคะ หรือว่าในกรณีที่เราจะผสมอย่างอื่นนะคะ ก็ใช้หลักการเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการผสมกันเลยนะคะ มุมเกษตรจะ ใช้พู่กันปัดเอาเกสร ตัวผู้นะคะของโลบิเวียนะคะ มาใส่กับอิชินอฟนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยอิชินอฟนะคะเขามีเกสรตัวเมียที่กางออกดีนะคะ เราก็สามารถที่จะผสมติดได้ง่าย ๆเลยนะคะ เพื่อนๆ เราจะใช้เป็น forceps ก็ได้นะคะ ดึงเอาเกสรเขามาวางไว้ แล้วก็ค่อยใช้พู่กันปัดเอาก็ได้ หรือว่าใครที่จะไม่ใช้พู่กันปัดก็ได้นะ ตรงนี้ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ แต่ว่าเราใช้พู่กันปัดก็ดีนะคะ เนี่ยเราก็วางไว้ที่ตรงกลางเกสรตัวเมียของเขานะคะ แล้วก็ปัดเบาๆนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับการผสมเกสรนะคะ เราดึงเอาจุดเด่นของอีกต้นหนึ่งมาให้อีกต้นหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่มุมเกษตรบอกก็คือผสมข้ามไปข้ามมาแบบนี้บางทีลักษณะหนามเนี่ยเราไม่สามารถที่จะระบุได้อย่างชัดเจนนะคะ เราต้องรอดูลักษณะดอกของเขาแล้วเรามาพิจารณาแบ่งแยกอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรวัดขนาดดอกของต้นนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ วัดอย่างนี้แล้วกัน ขนาดดอกของเขาอยู่ที่ อย่างนี้เลยก็ได้เนาะ แต่ละตัวก็มีไซส์ดอกที่แตกต่างกันออกไปนะคะ10 นิ้วนะคะเพื่อนๆ10 นิ้วกว่าๆนะคะ10 นิ้วนะคะ สำหรับโลบิเวียอิชินอฟต้นนี้นะคะ ดอกเขาใหญ่มากนะคะเพื่อนๆ แต่ว่า พูดถึงในเรื่องของความดกเนี่ยโลบิเวียดอกเขาจะดกกว่านะคะ ส่วนอิชินอฟเนี่ยดอกเขาจะไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะคะ โอกาสที่เขาจะมาเป็นช่อมีไหมก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะน้อยกว่าโลบิเวียนะคะ ส่วนโลบิเวียเนี่ย การที่เขาจะมาเป็นช่อเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากนะคะ โดยเฉพาะไม้กราฟนะคะ ไม้กราฟเนี่ยจะมา ส่วนใหญ่จะโอกาสที่เขาจะมาเป็นช่อจะเยอะนะคะ แล้วก็ เขาจะ มีความดกมากกว่านะคะ รอบที่เขาจะบานเนี่ย รอบดอกของเขาจะ มาบ่อยกว่านะคะ ส่วนอิชินอฟเนี่ยรอบดอกเขาก็จะมาช้ากว่า แล้วก็ ขนาดเขาเรียกว่า ความดกของเขาเนี่ยจะน้อยกว่านะคะ แต่ว่าไซส์ดอกของเขาก็จะใหญ่กว่านะคะ อิชินอฟเขาจะบานช่วงเที่ยงคืนนะคะ เที่ยงคืนเขาก็จะเริ่มบานจนประมาณ สักเที่ยงเที่ยงนะคะเขาก็จะหุบนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอิชินอฟเขาจะบานแค่เช้าเดียวนะคะ ส่วนโลบิเวียนะคะโลบิเวียก็มีหลายตัวนะคะที่เขาบาน เที่ยงคืนนะคะ มาจนถึงบ่ายจนถึงเที่ยงนะคะ บางตัวเขาก็บานตั้งแต่ตี 5นะคะ จนถึงเที่ยง แล้วก็บางตัวเขาก็บานทั้งวันนะคะ บางตัวก็บานทั้งวันทั้งคืน 2 วัน 2 คืน 3 วัน 3 คืนไม่หุบเลยก็มีนะคะ หรือว่าบางตัวเขาก็จะบานแค่ตอนตี 5ถึงเที่ยงแล้วก็หุบไปนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เขาก็บานตี 5ถึงเที่ยงหุบไปประมาณ 2 วัน 3 วันนะคะ ก็แล้วแต่แต่ละตัวเลยนะคะ มีความพิเศษที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เรื่องของราคานะคะ ราคาเนี่ย สำหรับ โลบีเวียกับอิชินอฟเนี่ยเขาดูที่สีนะคะ สีของเขานะคะ ถ้าสียิ่งโดดเด่นนะคะ ไซส์ดอกยิ่งคือสีเด่นแล้วก็ไซส์ดอกเขาแบบใหญ่อะไรอย่างเงี้ย มีความดกอะไรอย่างเงี้ย ก็เขาก็จะราคาแพงกว่านะคะ หรือว่าบางที เรื่องสีก็ได้ความดกอะไรก็ได้หมดนะคะ แล้วก็เขาบาน 2-3 วันอีกนี่ราคาก็จะยิ่งแพงนะคะ ยิ่งเป็นไม้ตัวที่ออกมาใหม่ๆนะคะ แล้วก็เขาบานนานอะไรเงี้ยเขามีความโดดเด่นมีความพิเศษในตัวอะไรเงี้ยราคาก็จะแพงเนาะก็อยู่ที่ความพิเศษของแต่ละตัวด้วยนะคะ อย่างบางทีบางตัวเนี่ยเขาบานแค่เช้าเดียวนะคะ แต่ว่าสีเขาสวยมากโดดเด่นมากอะไรเงี้ยราคาก็แพงนะคะบางตัวนะคะ สีก็เด่นนะคะ แล้วก็เขาบานนานอีกอะไรเงี้ยก็มีความพิเศษราคาก็จะอัพขึ้นมาอีกนะคะ แต่อยู่ที่ความนิยมของเขาด้วยนะคะ ถ้าตัวไหนยิ่งนิยมเนี่ยก็คือราคาก็จะแพงนะคะ แต่ว่าถ้าตัวไหนที่ไม่ค่อยนิยมราคาก็จะกลางๆทั่วๆไปนะคะ แต่โดยไม้กราฟโดยส่วนใหญ่นะคะ จะ อยู่ที่ ถ้าเกิดว่าเป็นไม้กราฟไซส์เล็กนะคะ จะอยู่ที่150นะคะ แล้วแต่แต่ละตัวด้วยนะคะ ถ้าตัวใหม่ๆก็เป็นพันนะคะหรือว่าตัวที่เขานิยมก็เป็นพันเป็นหมื่นเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่แบบคือไม้ตลาดแล้วก็คือเขาเรียกว่าเป็นตัวท็อปที่ลงเข้าตลาดมาหลายปีแล้วมีแพร่หลายแล้วอะไรเงี้ยราคาก็จะอาจจะไม่แพงนะคะ อยู่ที่100 180ถึง250นะคะ400-500นะคะ แล้วแต่แต่ละตัวบางตัวเนี่ยอาจจะเข้าสู่ตลาดนานแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นตัวท็อปของโคลนนั้น เป็นตัวท็อปของอย่างสมมุตินะว่าเป็นพวกอิชินอฟไส้ดำอะไรเงี้ย ราคาก็ยังคงอยู่ที่250 450อยู่นะคะ ประมาณนี้เนาะมุมเกษตรก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ว่าพูดถึงคร่าวๆแค่นี้แล้วกันนะคะ ในเรื่องของรายละเอียดเจาะลึกเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆต้องศึกษาอีกทีหนึ่งนะคะเนาะวันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ มุมเกษตรก็แค่อยากจะเอา ความแตกต่างแล้วก็จุดสังเกตนะคะ ง่ายๆ ระหว่างอิชินอฟกับโลบิเวียให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนเนาะยังไงถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะแล้วเดี๋ยวมุมเกษตรจะมาตอบคำถามนะคะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลดีๆนะคะ เกี่ยวกับอิชินอฟหรือว่าโลบิเวียก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะ วันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ